FC วันนี้ลุงนัทจะเก็บบ้าน พื้นที่ตรงนี้ทำเสร็จ หลังคาเสร็จ ผนังเสร็จ แต่ยังไม่ปูกระเบื้อง เตรียมตัวจะปูกระเบื้องนะ FC นะ มาถ่ายวิถี จะเลิกจากร้องเพลงก็มาทำงาน ตอนกลางวันลุงนัทจะทำงานปูกระเบื้อง ไม้กวาดตัวนี้กวาดน้ำได้ดีที่สุดเลยนะ FC ใครไม่มีก็ซื้อมาใช้เลย เวลาจะกวาดน้ำกวาดได้ดีที่สุด กวาดให้แห้งไปเลย กวาดสะอาดด้วย เฮ้ย
ไอก็บ่ได้เว้ย เรียบร้อย ตอนนี้
โอ๊ย โอ๊ย ถกขาบ่ได้ โมโหให้เจ้าของ คิดพ้อตะกี้เนาะ เฮ็ดหยังก็บ่มีเจ็บเนาะ
แต่หอย
แต่กี้มันดี แต่หอยมันบ่ดีบ่ หอยเก็บกี้ อันนี้คือชั้นเก็บของนะ FC นะ นี่คือชั้นเก็บของของเรา จะจัดระดับปูกระเบื้องแล้วนะ ปูกระเบื้องแล้วนะ จะได้เสร็จสักที เอ้า พ่อลืมอันเฮ็ดฮาวผ้าให้บ่ ฮือบ่ลืม
ลืม
เฮ็ดเอาทีละอย่างก่อนติ เพราะว่ามื้ออื่นจั่งซักติ โอ้ อืดท้อง ตื่นมาอืดท้องโลด โยกย้ายของห้องนั้นมาไว้มุมนี้หมดเลย อั่งเลย อั่งเลย อั่ง ข้าวของออกมาอยู่มุมนี้หมดเลย เลยอั่งเลย พื้นที่อั่งเลย เอ้า ได้ยินเสียงอะไร ฮะ พ่อสิเฮ็ดหยัง ใส่เฮ็ดหยัง โอ้ จับเอ็นบ่ ปิดไว้ก่อนก็ได้ อันนี้คือปลูกผักนะ FC นี่คือปลูกผักใส่ท่อ ต้นมะกรูด เราไม่มีพื้นที่ปลูก เราต้องทำอย่างนี้ เผื่อได้กิน นี่ต้นมะนาว นี่ต้นชะอม ต้นชะอม นี่ต้นอะไร ต้นพริก นี่ต้นพริก อันนี้ต้นข่า นี่ต้นใบยะนาง นี่กะเพรา นี่คือกะเพรา นี่คือสะระแหน่ จะเกิดให้หรือเปล่าสะระแหน่เนี่ย สะระแหน่มันจะเกิดให้ไหมเนี่ย อันนี้คือโหระพา อันนี้คือต้นหอม ต้นหอมจะเกิดให้ไหมเนี่ย ต้นหอมเนี่ย อันนี้คือตะไคร้ ตะไคร้มันเกิดอยู่ อันนี้คือต้นข้าวปลูกไว้ให้หมากิน ใบมัน รถแกดิน รถแกดิน แพรว อันนี้คือใบแมงลัก ข้างนอกก็มีนะ FC ข้างนอกก็ปลูก ปลูกหลายผักหลายใบ ข้างนอกปลูกหลายผักหลายใบ ใบเยอะแยะ มีต้นบัวด้วย หมานอนเว็น หมานอนเว็น อันนี้คือ อ้าว เราเอาเครื่องซักผ้าออกมาไว้นี่ เราบ่ทันได้จัดให้เนาะ อันนี้คือสวนดอกไม้